ตอนตรงจุดเนี้ยเราเปิดฝาท่อดูได้ว่ามันทะลุหากันไหม
ครับ ครับ
อ่า
นะแล้วมีแนวทางยังไง
ได้ครับ แต่เนี่ย ถ้าเกิดดูจากแนวน้ำครับนายก มันน้ำไม่ได้เดินเลยนะ
รู้ได้ไงน้ำ
ก็นี่ครับนายก
ถ้าน้ำไม่เดินน้ำจะกระเพื่อม
วันนี้หนูไม่ให้ไปหนูกลัวแกไปติดน้ำ
ตอนนี้มันน้ำ
เพราะว่ามันเหมือนมันเหมือนในข้างบนนี้มันจะเขียวกว่า
แกบอกกินงานบ่อยๆเขาไล่ออกนี่แหละเออออกก็ออกไป
เดี๋ยวลองดูอีกทีก็ได้เนอะเดี๋ยวลองลองเปิดดู
คือ คือจริงๆอ่ะถ้าแนวน้ำจริงๆอ่ะถามว่าน้ำในท่ออะมันจะดันดำขนาดนี้ไหมมันไม่ดำอันนี้น้ำสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยมันขี้เลนขี้เลนที่มันออกมาจากข้างนอกเข้ามาข้างใน
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ถูกไหมฮะ เนี่ยมันขี้เลนจากข้างนอกข้างในถ้าข้างในเนี่ยเป็นขี้เลนคือผุดออกมาเนี่ย
อืม
เป็น
มันต้องดำ
ดำ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยไม่ใช่น้ำจากข้างในหรอกน้ำจากข้างนอกมาไอ้
ใช่
ค่ะ
ตรงไหนที่มันท่วมล่ะ จุดนี้
อืม
เราต้องแก้ไขตรงจุดไหนที่มันท่วมเข้ามา
ที่มันเข้ามา
อ่า ถ้ามันจะมาจากตรงนู้นมาเนี่ย มันก็ต้องมันมันมันก็ต้องมาก่อนจะมาถึงเนี่ยมันต้องใสขึ้นมาหน่อยนะที่แต่ก่อน แต่ว่าตรงจุดเนี้ยปากทางเนี่ย เดี๋ยวเรามาแก้ไขตรงกระสอบทรายอีกที จริงๆอ่ะความคิดผมอ่ะคือถ้าเกิดเราท่อเนี่ย ท่อเนี่ยมันกี่เซนแปดสิบเซนได้ไหม
ผมไม่มั่นใจครับนายก
เราสามารถสูบท่อให้มันพร่องลงไปลึกๆลงไปได้เนี่ย เวลากว่าน้ำจะขึ้นมัน
ครับ
มันก็ยังช่วยบรรเทาได้ถูกไหมฮะกว่าน้ำจะขึ้นมาเนี่ย
ใช่
น้ำเราก็ลงแล้ว แต่เราว่าสูบมาสูบในท่อได้แล้วก็สูบไปเรื่อยๆสูบไปเรื่อยๆ
อ่ะ
เพื่อจะให้ไม่ให้น้ำมันขึ้นมา
ใช่
ถ้าไม่งั้นเราปล่อยท่วมมามันก็ท่วมสะสมสะสมเลย แล้วกว่าจะลงเราไม่สูบเลยเนี่ย รอน้ำลง รอน้ำลงน้ำในคลองกว่าจะลง น้ำที่ลง
ยัง
ยังช้าอยู่
ยังช้าอยู่
นะ
ครับ
ขึ้นอาจจะขึ้นเร็ว แต่เวลาลงก็ค่อยลงช้าเพราะ
ครับใช่
ใช่ใช่ใช่
กว่าจะผ่านไปเสียเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องหาเครื่องสูบ
ยันตีห้ามั้งวางช่วง
สูบ นั่นน่ะ
สูบออกทางที่ว่าเนี่ยครับ
ฮะ
มันวางเขา
ทางด้านทางด้านนู้นสูบไม่ได้
ไม่ได้มันต้องวางเขา
สูบเข้าวางเขาได้ลงลง
ทางโน้น
เออ
เรือเลย
ออกไปก็เคหะ
ไม่ได้
เอื้ออาทร
เออ
อ่า
ทางนี้ก็วังกุ้งเขา
เออทอนเขาก็ท่วมอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ ก็ลงโน้นเนี่ยออกทางนี้นี่
ใช่ฮะ ถ้าลงไปทางได้อย่างเดียวก็คือพูดง่ายๆผมพูดง่ายๆว่าน้ำที่ท่วมอ่ะก็คือมาจากเนี้ย
ไปทาง ขึ้นมาจากลำรางนี่แหละ
ใช่ แต่ว่าผมก็คือบายเนี้ยจะให้ดับเพลิงมาช่วยเปิดแล้วเดี๋ยวให้ดูที่หากระทุ้งดูที่ว่ามันจะมีท่อไหมมันต้องมีท่อ
ท่อระบายออก
ใช่ ไอ้น้ำที่มันท่อระบายออกเนี่ยมันไหลเข้ามา
เราต้องปิดตรงนั้นก่อน
ต้องปิด แต่ต้องปิดแต่คือไม่ต้องห่วงหรอกคือต้องปิดอะเพราะเขาว่า ถ้าสมมติถ้ามันมีเหตุจำเป็นจริงๆปิดเนี่ยแล้วก็เราเปิดฝาท่อฝาท่อไป เราปิดชั่วคราวเราก็สอบทรายปิดก่อน
นะในใน
แล้วก็แผ่นเรียบไอ้แผ่นอัดไว้ก่อนแล้วก็ไม้ดันไว้
ครับ
นะเฮ้ยถ้าปิดไว้ก่อนชั่วคราวแผ่นเรียบไม้ดันไว้นะแล้วก็สูบไหนก็สูบไป ผมไม่ได้บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าป้องกันได้นะฮะแต่ตรงจุดนี้เราก็พยายามจุดนี้ไปแล้ว
เอาแค่ช่วยบรรเทาไว้ก่อน
ไม่ได้บรรเทา คือเราพยายามแก้แก้แก้ทุกอย่างจนกระทั่งว่ามันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะเนี่ยแล้วไอ้ไอ้โครงการทำถนนเนี่ยทุกอย่างจุดเนี้ยมันก็ผ่านเรียบร้อยมันทำอะไรเรียบร้อยจุดนี้
อืมใช่ เพราะว่าข้างล่าง
เราเร่งเร่งทำได้มันก็จุดจบไปเพราะว่างานตรงเนี้ยเคยรับชัดมากครับมันจะเป็นขั้นตอนที่
ก็
ต้องพูดแต่ที่เอา
ขอ อนุญาตเรียนนิดนึง เป็นกลางเนี่ยนะฮะผมก็ทำเรื่องไปที่โครงการแล้วขออนุญาตใช้พื้นที่ไอ้ยขออนุญาตซ่อมแซมเขาก็บอกว่าตอนนี้เขายังไม่ได้โอนให้
อืม
แต่เขาจะโอนให้
แต่โอนให้เนี่ยระหว่างที่โอนเนี่ยมันกี่เดือนกี่ปีอะ
อาจจะโอนให้ ครับ เนี่ยตอนนี้ยังเงียบเลยไม่มีไม่มีวี่แววเลย
ช่วยช่วยเร่งให้หน่อย
ครับ
เพราะถ้าเราไม่มีถึงอย่างคือพูดง่ายๆผมพูดอย่างหยาบๆไอ้พวกเราเทศบาลทุกอย่างอยู่ถ้ามันไม่มีเรื่องครบมันทุกอย่างใครจะเสี่ยงเพราะผมต้องมานั่งชดใช้อีกทีนะคุณและอย่างคือเอกสารไม่ครบ
ครับ
คุณหาเอกสารไม่ครบก่อนแล้วค่อยคุยกันสตงเรื่องงานเรา
อืม
อืม
คืออย่างนี้นะผมขออนุญาตนิดหนึ่งในกรณีที่ว่าการจะไปติดต่อกับโครงการเนี่ยโอเคทางหมู่บ้านทำไปแล้ว ก็อยากจะขอให้ทางเทศบาลเนี่ยทำไปอีกสักครั้งได้ไหมครับ เพราะว่า
ทำได้แต่ว่าทำได้แต่ว่าพวกท่านอ่ะ
เป็น
พวกพวกพวกประธานเนี่ยต้องมีหนังสือมาทำมาร้องให้ผมเป็นคนร้องเรียนให้
ก็
คือประสานงานคือเราร้องสองที่อ่ะ
อืม
อ่า
เราร้อง
อืมๆช่วย
ร้อง
จากตรงนี้
ร้อง
กัน
แล้วร้องหน่วยราชการใช่ไหม
โดยตรงกับร้องนี่นะฮะเข้าใจ
แล้วหน่วยราชการไป แต่ถ้าเกิดเราอยู่เฉยเราเราเอาไป เราก็ว่าเราไปบอกเขาอ้าวคุณส่งหนังสือมาเฮ้ยเรื่องของคุณหรือเปล่าวะเรื่องของเทศบาลบอกว่าไม่ใช่เรื่องเทศบาล
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่มันอยู่ในความเดือดร้อนของเรา
อ่า
ถูกไหมเราต้องพูดอ้างไปอย่างนี้ ผมเจอบางทีแล้ว ผมเจอบางทีแล้วในหมู่บ้านประการเนี่ย
อืม
สระว่ายน้ำกับสระไอ้ถนนเขาผมบอกว่าผมต้องการถนน ผมไม่ต้องการสระว่ายน้ำอ้าวก็คุณก็แบ่งกันได้เนี่ยแล้วคุณทำไมคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
ผมว่าไม่ได้สนใจเขาบอกอ้าวแล้วคุณคุณเป็นใครอะคุณเป็นว่าอยากได้สระว่ายน้ำคุณเป็นนายกใช่ไหมผมไม่ใช่เป็นนายก ผมเป็นชาวบ้านที่เดือดร้อนที่นั่น
ครับ
ถ้าเราเป็นชาวบ้านที่เดือดร้อนในหมู่บ้านเนี่ยมันจบ แต่ถ้าเกิดว่าผมเป็นนายกอยากทำเออแสดงคุณมีผลประโยชน์
อืม
มันโดนอย่างนี้
มันขึ้นทั้งร่อง
ใช่ไหมแต่ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยมีหนังสือมาเนี่ยทำหนังสือว่าทำหนังสือร้องเรียนว่าเนี่ยรับความเดือดร้อนใช่ไหมให้ทำหนังสือให้เทศบาลทำหนังสือสอบถามกับยังเจ้าของบ้านจัดสรรของเราด้วย แล้วรายงานถึงไหนให้ลงมาเลยไล่ๆไป
แล้วตอนนี้ผมทำมาแล้วสองที่นะฮะคือ เอกสารที่เขาตอบมา
อ่ะ
ผมก็ให้กับกองช่างไว้
มีมีใบตรวจรับใช่ไหมแล้วก็ระบุวันที่ใช่ไหมที่เอาเอกสารส่งไปใช่ไหมมีระบุว่า
มีครับมีครับมีครับมี
ไอ้ตัวตรวจรับเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ดี
ครับ
เพราะหนังสือตรงเนี้ยเราส่งไปสองสามฉบับจุดเนี้ย
ครับ
ถ้าหนังสือตอบรับว่าเทศบาลถ้าหนังสือตอบรับไปสามฉบับแล้วคุณไม่ดำเนินการ เราเล่นงานร้องเรียนเราเป็นปฏิบัติหน้าที่
อ๋อ
ได้หมดเลย เพราะว่า
คราวนี้ที่ของผมไปเนี่ย ส่งไปเนี่ยถูกพอของช่างเป็นผู้เซ็นรับเลย
อ่า
รับเรื่องไปเลยโดยตรง
อ่าแล้วเราเก็บกู้ฉบับไว้
มีครับ มีมี
อ่านั่นแหละมีเก็บชื่อฉบับไว้
ครับ
ทำหนังสือร้องไปอีก
ครับ
ทำหนังสือร้องไปอีกโดยที่ว่าผู้ที่เดือดร้อนก็คือพวกพวกพี่ๆเนี่ยเซ็นชื่อไปผู้เดือดร้อน
ครับ ก็เข้าชื่อหางว่าวไป
อ่าที่หาเข้าไปเนี่ยเดือดร้อน แล้วเก็บกู้กู้ฉบับไว้เราทำหนังสือรับมารับไป
ครับ
คือเราจะดูที่ลงรับของเขาเราส่งไปที่ไหนเขาลงรับของเราเมื่อวันที่เท่าไหร่
แล้วอย่างเงี้ย เออ ณวันที่เท่าไหร่ แล้วทำภาวะหนังสือเนี่ย เราทำหนังสือมาแล้วเนี่ยติดต่อสอบถามว่าผมส่งหนังสือว่าให้คุณเนี่ยคุณดำเนินการอะไรถึงไหนแล้ว
ครับมีหลักฐานหลักฐานที่รับไป
อ่านี่ ทำหนังสือย้ำเตือนว่า ผมได้ส่งเอกสารฉบับนี้
ครับ
คุณรับเรื่องวันนี้แต่ทำไมคุณไม่ดำเนินการ
ครับ
หรือคุณดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
อันนี้ลักษณะว่าการติดตามงาน
อ่า อันนี้เล่นได้เลย
ครับครับโอเค ขอบคุณมากเลยครับ
นะ ผมพูดในฐานะเป็นชาวบ้าน ผมเล่นงานผมผมได้เลย ถ้าผมไม่ดำเนินการนะฮะเราเอาเราแบบว่าไม่ได้เราไม่ต้องเลยยังไม่ใช่จริง
ครับเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมจะโทรไปถามอีกทีว่า ตอนนี้เรื่องไปถึงไหนแล้ว
อ่ะ
ที่จะโอนไปที่ฐานะ
อ่ะ
แล้วก็สองผมทำเรื่องถึงเทศบาลอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
ว่าขอให้ประสาน
พร้อม พร้อมศูนย์ดำรงธรรมด้วย ถ้าถ้าผลผลที่ผลหนึ่งนะถ้าเทศบาลไม่ดำเนินการ
อืม
ครับ
ร้องศูนย์ดำรงธรรมเพื่อจะให้ศูนย์ดำรงธรรม
ไป
เรียก
จะครอบจะของวงการ
อ่ามาชี้แจง
อ่าโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
นี่ เอาอย่างนั้น
เอาครับเอา
เพราะถ้าเกิดเรื่องสอนดำรงธรรมเนี่ย ถ้าร้องไม่ดี
ครับ
ร้องเอาอำเภอมีปัญหาช้าร้องมาจากจังหวัดเลย เดี๋ยวเขาจะสั่งการมาให้หมดหน่วยราชการทั้งหมดลงมา
ได้ได้ครับ เอาอีกทีนะเอาอีกที
นี่ ไม่ใช่ผมพูดแล้วไม่ใช่ผมเดือดร้อน ผมเดือดร้อนแต่แต่ว่า
ก็นี่เป็นคำแนะนำนะ
คำเนี่ยผมเดือดร้อน แต่ว่าผมอยากให้พวกท่านน่ะเพราะพวกท่านเดือดร้อนมากกว่า
ครับ ครับ
ถ้าไม่เดือดร้อนแล้วท่านจะมาร้องทำไม
โอ้ครับขอบคุณมากเลยครับ
ถูกไหม
ขอบคุณมากเลย
แต่ว่าผมต้องการนะเอามาบีบ เอามาบีบไอ้ผู้ที่รับผิดชอบ ไม่ไม่ใช่ผม
โครงการ
โอกาส ถ้าโครงการมอบไปแล้ว แล้วเราไม่ดำเนินการนั่นแหละคือผม
โอเค
ทำ
คือจริง ๆ ในส่วนของเทศบาลเนี่ยงบประมาณ
ลง
ส่งไปที่วิโอนะ
มันพอหมดแหละ เพียงแต่ว่ามันก็แค่นี้
มันไม่เอาหมด
วิโอแล้วนะ
เพราะติดขัดอะไรไม่เอาหมด
ไหนๆมาแล้ววันนี้นะ ขออนุญาตฝากเรื่องหนึ่งสนามเนี่ย
ได้ครับ
ขอทำสนามลานอเนกประสงค์
ไปลองสมัครที่ไหน
เรา ตอนที่เรานั่น นั่น เราก็
อันนี้เขาเรียกว่าลานอะไรครับ
ร้านเด็กประสงค์สวนสาธารณะ
เป็นมันเดิมเป็นสนามเด็กเล่นแต่ตอนเนี้ยมันน้ำมันท่วม
สนามเด็กเล่น
ปรับปรุง.